สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดชีวิตหรูหราสาวชุดแดงสุขสบายก่อนยุเสี่ยเป็นตราบาปตลอดชีวิต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนสุดๆสำหรับสาวชุดแดงที่นั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด ซี ที่ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายๆคนนั้นสงสัยเธอนั้นเป็นใครกันแน่ และในวันนี้เราก็ได้พามาเปิดชีวิตปัจจุบันสาวชุดแดง ซึ่งจากที่เธอโพสต์ในโลกโซเชียลก็ดูว่าจะหรูหราสุขสบายไม่น้อย ก่อนยุเสี่ยชนดาบเป็นตราบาปตลอดชีวิต ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกเลยว่าใช้ชีวิตหรูหราไม่เบาเลยครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณครับ